แชมป์จัดไป Everybody แชมป์จัดไป
สวัสดีค่ะวิววีโกการที่วิวอยู่ใน 3 โลกทั้งนักกีฬา สวัสดีค่ะวิววีโก้วันนี้จะสู้เพื่อชาติค่ะ และนางงาม สวัสดีค่ะวิววีโก้ไทยแลนด์และสุดท้ายนางแบบ สวัสดีค่ะวิววีโก้วันนี้จะเดินให้เต็มที่ ถ้าถามวิวว่าตอนนี้มีนักกีฬาคนไหนที่แบบสวยๆบ้าง วันนี้วิววีโก้จัดไปแฮตทริก ซะ เริ่มจากกีฬาโปรดวิววอลเล่เฉินเวียงเฮือน สูง 178 ทีมชาติเวียดนามช็อตเด็ดเพิ่งคว้าเหรียญเงินซีเกมปี 2021 และรองแชมป์อาเซียนปี 2022 ที่โคราช ผลงานสโมสรแชมป์ลีกเวียดนาม 3 ปีรวดจ้า ต่อมาสาวโดดสูงอาดาเจอร์เมนจากตุรกีรวมมิตรทั้งรูปร่างหน้าตาฝีมือไม่ธรรมดาสูง 182 ตบหัวเสา ปกติคนทั่วไปนี่ค่ะดูจากคุณเลนส์ทีมงานของเรานะคะ กระโดดได้ 245 เซนติเมตรและวิวเป็นนักกีฬาเทควันโดทีมชาติ กระโดดได้ 255 เซนติเมตรค่ะ เธอมีสถิติกระโดดตบสูงถึง 305 เซนติเมตรและกระโดดบล็อกได้ถึง 295 เซนติเมตรความสูงนี้เทียบได้กับแป้นบาสสำหรับผู้ใหญ่จากพื้นถึงห่วงคือ 305 เซนติเมตรเช่นกันค่ะ และ from Thailand Pink พิชชามนวัยเพียง 16 ปี โชว์เพลงตบ คว้าแชมป์ World Tour ครั้งแรกในชีวิตได้สำเร็จที่มาเลเซีย และเป็นแชมป์รายการที่ 4 ในศึกมาสเตอร์ เรื่องดีมีต่อ หญิงคู่แกน รักษิกา กับจอมแจมปไทยมาศชนะเต็ง 2 คว้าแชมป์รายการนี้เช่นกัน และคู่ผสมจอมแจมปไทยมาศกับโอโมพักพลมือ 72 ของโลกเกือบต้านเต็งหนึ่งจากมาเลเซียได้ สรุปได้เหรียญเงิน สรุปเหรียญทั้งหมดนะคะที่เราได้มานั่นก็คือ 2 เหรียญทอง 1 เหรียญเงิน และได้เงินรางวัลเกือบเพียง 700,000 บาท ซึ่งถือว่าไม่มากหากเทียบกับกอล์ฟหรือเทนนิส หวังว่าจะไม่มีข่าวเช้าเหมือนตะกร้อนะคะ และมาร่วมเปลี่ยนกีฬาไทยทำไมสังคมเรากดดันให้นักกีฬารวยยาก เชิญชมที่ YouTube ช่องแชมป์จัดไป ชื่อตอนด้านล่างนี้เลยค่ะ และพรุ่งนี้ดูต่อใน YouTube แชมป์จัดไปอีกครั้ง ช่วยกันชาตินี้จะได้บลิง